สวัสดีครับพบกับรายการ Mister Gamer Blue ที วี กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นะครับ วันนี้ผมจะไม่ มาสอนสร้างอะไรไม่ สอนซีฟอะไรนะครับ แต่วันนี้ ผมจะมา พาทัวร์เซิร์ฟของผมนะครับ ถ้าเอ่อไม่ดียังไงคุณผู้ชมก็อย่าติผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวครับ แบตผมก็ไม่เอื้ออำนวยด้วยนะครับ นี่แค่เหลือแปด โอ้โห รอมาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันนะครับ รอมัน ผมเป็นคนชอบพูดเบานะครับ แต่ว่าก็จะพยายามพูดให้มันดังที่สุดครับ โอ๊ย อะไรมาเกิดอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ผมกำลังไอ้สร้างบ้านทรงไทยครับ เดี๋ยวเวลามันเสร็จแล้วผมจะเปิดให้ดูใหม่ก็แล้วกันฮะ โอ้ย หลงวางหลายบล็อกแล้ว โอ้ย รำคาญโว้ย โอ้โห ทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย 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 พ่องเอ้ย ถอดแม่ง ช่างมันครับ แบตเหลือแปดก็ช่างหัวพ่อมัน ผมรับไม่ไหวแล้ว โอ้ย เนี่ยฮะ บ้านทรงไทยที่ผมกำลังจะสร้างครับ อ้าว เกมกระพริบ ขอโทษทีครับ นี่ฮะ คือบ้านญี่ปุ่นฮะ สไตล์ของพี่ เอ่อ อะไรนะฮะ ผมจำชื่อไม่ได้ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นกับดักครับ ใครเดินไม่ระวังก็บิงโกครับ โอเคฮะ ผมจะพาไปดู นะฮะ โอ้ย ค่ำแล้วนี่หว่า คุณผู้ชมจะมองไม่เห็นนะครับ ผมนอนก่อน โอเค เช้าแล้ว โอ้ เช้าที่สดใส นี่มาแล้วครับ ผมจะพาทัวร์เซิร์ฟเล่นๆครับ ไอ้เนี่ยอนุสาวรีย์ เอ็น พี ซี ครับ ตรงนี้ไอ้ผมทำเล่นๆฮะ นี่ก็เป็นบ้าน อันนี้ก็บ้านฮะส่วนมากจะมีแต่บ้าน เว้ย นี่ครับโอ้ ตรงนี้เป็นฟาร์มครับ เป็นฟาร์ม นี่อย่างนี้ล่ะครับ ทำไมผมเป็นคนชอบพูดเบาวะคุณผู้ชมจะได้ยินผมไหม ถ้าไม่ได้ยินผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบ้านริมน้ำนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากนำเสนอคุณผู้ชม นี่เลย ให้ทายครับว่ามันคืออะไร มันคืออะไร คุณผู้ชมครับ มันคืออะไร ฮันน่า นี่มันคือ มันคือ เรือไททานิกนั่นเองครับ โอเคฮะผมจะพาไปชมที่ต่อไปนะครับ โอ้ยผมเป็นคนชอบพูดเบานะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยแน่แบตเหลือสี่โอ้โห ผมจะถ่ายคลิปสั้นๆก็พอนะครับ โอ้ย regenerate วะไอ้เหี้ย โอ้ย นี่ฮะเป็นสนามบินครับเป็นสนามบิน ตรงนั้นก็เครื่องบินฮะ นี่แต่ว่ายัง regenerate ไม่เสร็จฮะ โอ้ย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  เอ้ยเร็วสิวะ นี่เครื่องบินนะครับ ผมจะพาไปดูตรงต่อไปนะครับ เอ่อมันจะมีบ้านใต้ดินด้วยครับแต่ว่า part นี้ผมจะรีวิวไม่ละเอียดนะฮะ part หน้าเออเอาใหม่ครับ เอาให้มันทุกซอกทุกมุมนะครับพอดีตอนนี้แบตผมเหลือน้อยครับไอ้น้ำนี่มันคือเกาะลอยฟ้าครับ มันคือเกาะลอยฟ้า นี่ก็ เฮลิคอปเตอร์ นี่ลงมาตรงนี้อะไรได้ครับ เออ นี่ อันนี้ตอนแรกก็จะทำเต็นท์ตั้งแคมป์นะฮะ เออ มันไม่สวยก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะ แต่ว่ามันมีตรงสวยฮะ คือตรงนี้ครับ นี่ บ้านนี้ผมเอามาจาก YouTube นะครับ เขาสอนสร้างนะครับ เขาสอนสร้าง โอ้โห เขาสอนสร้างนี่ โอ้โห ความคิดเขานี่บรรเจิดเลิศหรูมากครับ ก็ผมก็ชอบเขานะฮะ ก็ก็สอนอะไร เออ สวยทุกอย่างเลยครับ เอ๊ะ แปลกๆเว้ย ต่อไปนะครับ ก็ เป็นบ้านใต้น้ำมั้งครับ ที่ที่ล่องลอยไหมครับ ผมสร้างไม่สำเร็จ เออ ผมเลยมาสร้างตรงนี้ นี่นี่นี่ ไม่ใช่ตรงนี้ละ มาอีกหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นเป็นเงาเงาไหมครับ เนี่ยครับ บ้าน บ้านใต้น้ำหลังนี้ผมก็เอามาจาก YouTube อีกเลยครับ นี่ นี่ โอ้โห สวยงามมาก ผมเอามาจาก YouTube นะฮะ ส่วนมากจะมีแต่เอามาจาก YouTube โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับ ก็สิ่งที่ผมอยากฝากคุณผู้ชมไว้นะฮะ สิ่งแรกเลยฮะ ฝากคุณผู้ชมนะฮะ กดไลค์นะครับ กดไลค์ YouTube ของผมนะฮะ ถ้า ถ้าจะให้ดีนะฮะ กดติดตามนะฮะ จะเป็นอันดีด้วยฮะ ถ้าจะให้ดียิ่งกว่านี้ฮะ กดแชร์ด้วยก็ได้ครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ก็ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยูฮู โอ้ย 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 ครับ บ๊ายบาย